สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียก วันนี้ป้าเปียกมาทักทายยามดึกนะคะ เพราะว่า เอ่อทำงานทั้งวันเลยแล้วก็เตรียม ข้าวของเตรียมอะไรก็ก็ดึกพอสมควร นะคะ ในเมื่อ ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่น่าจะดีที่สุดกับการที่อยากจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งนะคะเอ่อด้วย บรรยากาศนะคะ ด้วยบรรยากาศที่เอ่อมันดึกใช่ไหมคะ มันก็เงียบ เงียบแล้วก็มีลมหนาวพัดมาเย็นๆ ลมหนาวที่พัดมา เอ่อมันทำให้มีความรู้สึก อยากจะร้องเพลง อยากจะเต้นรำนะคะ เพราะว่ามันมันอากาศมันหนาว ในเมื่อนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาเต้นรำกันดีไหมคะ รู้สึกว่าแว่นตาของป้าเปียกมันเป็นยังไงนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ลุกขึ้นมาเต้นรำแต่ว่าป้าเปียกจะเป็นคนร้องเพลงอืม ร้องเพลงให้ฟังกันนะคะ ก็ฝากเสียงเพลงนี้มากับสายลม แล้วก็แสงดาวแสงเดือนก็แล้วกันนะคะ จากกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เอ่อโดยป้าเปียกนะคะ เปียกปอพิมพ์ใจนะคะ ที่จะถ่ายทอดบทเพลงที่คุณลุงอ่อนจันทร์ได้แต่งให้กับป้านะคะ ชื่อเพลงว่า ลูกทุ่งบ้านนานะคะ ลูกทุ่งบ้านนา ขอเชิญติดตามรับฟังได้นะบัดนี้ค่ะ ดนตรีลูกทุ่งบ้านนา เอฟ ซี ลุงป้าแฟนคลับแฟนเพลง สุขใจ ได้มาร้องเพลง ดนตรีบรรเลงกล่อมใจให้ยินดี นี่คือโลกแห่งดนตรี สุขชื่นชีวิตลูกทุ่งบ้านนา อยู่ไหนขอให้ใจชื่นบานลืมเมื่อวันวานก้าวไปข้างหน้า ลุกมาเต้นรำเถิดนา จังหวะสามช่าออกมาหน้าเวที สนุกกันให้พอดี ฉันมาปาร์ตี้ happy enjoy มาอย่าได้รอรี ดนตรีเพื่อชีวิตบรรเลง เสียงเพลงลูกทุ่งบ้านนาเชิญพวกเรามาร้องเพลงด้วยกัน ดนตรีไม่มีชนชั้นมาสร้างสีสันให้โลกเราสวยงาม มามามาเต้นรำเชิญเชิญมาเต้นรำ เอฟ ซี ทั่วไทยต่างแดนมาเป็นตัวแทนส่งกำลังใจ ดนตรีไม่มีวันตายดนตรียาใจต่ออายุยืนนานมาร้องเพลงให้ใจชื่นบานสนุกสนานเชิญมาเต้นรำ มาอย่าได้รอรี ดนตรีเพื่อชีวิตบรรเลง เสียงเพลงลูกทุ่งบ้านนาเชิญพวกเรามาร้องเพลงด้วยกัน ดนตรีไม่มีชนชั้นมาสร้างสีสันให้โลกเราสวยงาม มามามาเต้นรำเชิญเชิญมาเต้นรำ เอฟ ซี ทั่วไทยต่างแดนมาเป็นตัวแทนส่งกำลังใจ ดนตรีไม่มีวันตายดนตรียาใจต่ออายุยืนนานมาร้องเพลงให้ใจเบิกบานสนุกสนานเชิญมาเต้นรำมาอย่าได้รอรี ดนตรีเพื่อชีวิตบรรเลง เสียงเพลงลูกทุ่งบ้านนาเชิญพวกเรามาร้องเพลงด้วยกัน ดนตรีไม่มีชนชั้น มาสร้างสีสันให้โลกเราสวยงาม มามามาเต้นรำเชิญเชิญมาเต้นรำมามามาเต้นรำเชิญเชิญมาเต้นรำ โอ้โห จบจนได้นะคะเนี่ยป้าเปียกเพิ่งจะซ้อมนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ เพิ่งจะมีโอกาสซ้อม แล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ขัดเกลากันนะคะ ก็เออพอดีว่าป้าเปียกก็เห็นว่าเออสนุกดีเนาะเพลงนี้มันก็จังหวะสนุกสนุกแล้วก็เชิญมาเต้นรำสนุกสนานเฮฮาผ่อนคลายนะคะ ให้เอ่อ อะไรนะ สิ่งที่ทำให้เราหม่นหมองไม่สบายใจหรือว่าปัญหาภาระสิ่งใด การงานนะคะ เมื่อเราทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยแล้วเราก็อยากจะรีแลกซ์อยากจะผ่อนคลาย อยากจะพักผ่อนใช่ไหมคะ คุณลุงก็เลยแต่งเพลงนี้ให้กับป้าเปียกนะคะ ที่จะมาร้อง เอ่อ เป็นเป็นเป็นการร้องเพื่อที่จะ ฝากให้กับ เอฟ ซี นะคะ ที่น่ารักของช่องกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อซ้อมแล้วก็ลองร้องลองดูนะคะ ร้องลองดูว่า เอ๊ะมันจะสนุกไหมนะ ถ้าสนุกถ้าเพลงมันสนุกถ้าเพลงมันดี บางทีก็จะจะอาจจะไปเข้าห้องอัดกับคุณลุงด้วยก็ได้นะคะ คุณลุงบอกว่าคุณลุงจะไปมีเพลงที่คุณลุงจะไปอัด มีเพลงที่น้องปอยจะไปอัด แล้วทีนี้เพลงที่ป้าเปียกก็อยากจะอัดกับเขาด้วยบ้างเหมือนกัน มันก็สนุกดีเหมือนกันนะป้าเปียกว่า ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ป้าไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยวันนี้แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดด้วย เนื่องจากว่าทำงานทั้งวันป้าก็อบรม อบรมจนค่ำเลยนะคะ แล้วมาก็มาทำ เอ่อเตรียมข้าวของ เอ่อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำให้แล้วก็ดึกแล้วก็ดึกแล้วก็ นอนไม่หลับนะคะ เมื่อนอนไม่หลับก็ลุกมาซ้อมเพลงเล่นดนตรีเพื่อให้คลายเครียดคลายคือไม่ใช่เครียดอะไรมันผ่อนคลาย มันเป็นการผ่อนคลายในการที่เราทำงานเยอะๆแล้วเอ่อบางทีเราก็รู้สึก มันไม่ใช่ความเครียดแต่มันรู้สึกตึงเครียดนะตึงเครียดเป็นความตึงเครียดในสมองมากกว่านะคะ แล้วก็ความคิดที่เราใช้ความคิดเยอะๆเราก็อยากจะผ่อนคลายออกก็เท่านั้นเองนะคะ วิธีที่จะผ่อนคลาย วิธีที่จะทำให้เรามีความสุขสนุกสนาน ป้าเปียกได้แบ่งปันเสมอว่าแบ่งปันรอยยิ้ม <laughs> ป้าเปียกเคยบอกว่าป้าเปียกจะยิ้มให้ตัวเองในกระจก ถึงแม้ว่าจะยิ้มไม่สวย แต่ว่า พอตัวเองยิ้มออกมาแล้วโลกมันสว่างไสวสดใสสวยงามนั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีที่จะทำให้ผ่อนคลายให้มีความสุขอันหนึ่งของป้าเปียกก็ไม่หวงนะคะ ไม่หวงนะคะใครถ้าใครจะนำวิธีเคล็ดไม่ลับนี้ไปใช้ของป้าเปียกก็คือป้าเปียกจะชอบร้องเพลงนะคะ ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเต้นรำนะคะ เต้นไม่สวยหรอก แต่ว่าชอบเต้นรำใส่เพลงนะคะ ก็ นี่แหละประมาณว่ามัน เอ่อ <laughs> เต้นรำเต้นไม่ถูกจังหวะเต้นไม่ถูกอะไรแต่ก็อยากจะเต้นไปให้มันมีสีสันสวยงามเอาเป็นว่าแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้ว สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ฝากเสียงเพลงนะคะไปกล่อมบรรเลงถึงบ้านของท่านไม่ว่าเอ่อ เอ่อไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะนอนอยู่หรือว่าจะทำอาหารหรือว่าจะเอ่อเปิดฟังในยามใดก็แล้วแต่นะคะมาเจอคลิปนี้มาเจอเพลงของป้าเปียกเนี่ยก็ขอให้มีความสุขสนุกสนานกับการร้องเพลงร้องตามก็ได้เนอะ ร้องตามเต้นรำแล้วก็ทำจิตใจสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เหมือนลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรแบบเนี้ยก็ฝากไว้นะคะจากสาวบ้านนอกสาวบ้านนาสาวลูกทุ่งกับเพลงลูกทุ่งบ้านนานะคะศิลปินเปียกปอพิมพ์ใจจ้า สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าบอกว่าเสียงไม่เพราะเลยจะไม่โกรธเลยสักนิดเดียวเพราะว่า เพิ่งจะฝึกซ้อมแล้วก็เสียงปกติก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ ร้องฟังเองแต่ถ้าใครอยากฟังด้วยก็ไม่หวงนะคะเชิญมาฟังเชิญมาเต้นรำเชิญมาเยอะๆเลย อ่า เดี๋ยวทำไปทำมาคลิปมันจะไม่สั้นเอาขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ